เด็กไทยเรียนเพื่อสอบอย่างเดียว
บางวิชาชีวิตจริงไม่ได้ใช้ครับ
ครูเขาสอนหันหลังให้นักเรียนแล้วก็เขียนกระดานพอมันแบบไม่เข้าใจครูยิ่งไม่สนใจนักเรียนพวกหนูก็เลยแบบปล่อย
เราไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เราเรียนแต่เราจดจำทุกตัวอักษรที่เราจดไปมากกว่า
เกรดที่ได้มาไม่รู้สึกว่ามันการันตีความเข้าใจของหนู
ทำไมแบบต้องเอาเกรดมาวัดเพราะว่าคนเรามันแบบเก่งไม่เหมือนกัน
อยากให้เกรดอันนี้เป็นตัวเลขไว้ตัดสินความเข้าใจของเด็กแล้วก็การสอนของครู
เพื่อนคนหนึ่งในห้องหนูเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องตั้งใจเรียนไม่เห็นต้องเข้าใจไม่เห็นต้องสอบและได้เกรดดีเพราะว่าโตไปเขามีเงินเขาก็เข้ามหาลัยเอกชนยัดเงินแค่นี้ก็เข้าได้แล้ว
ไม่กล้าถามครูค่ะกลัวครูค่ะ
เสียใจที่สุดในชีวิตก็คือพูดด่าเด็ก
น้องก็มีคนหนึงก็ไปบวชครับเพราะไม่มีเงินส่งด้วยเพื่อเรียนครับเพื่อจะได้เรียนต่อครับกลัวไม่ได้เรียนต่อ
หนูคิดว่าหนูเป็นคนที่โชคดีเพราะว่าไม่มีปัญหาทางด้านครอบครัวเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมทุกด้านเลย
การค้นหาตัวเองนี่คือเรามีเวลานะแต่เราไม่มีเงินเราต้องทำยังไงการค้นหาตัวเองพี่คิดว่าไง
อยากเรียนมหาลัยมากครับถ้ามีเงิน
คำบูลลี่ของเขาเขาไม่ใช่พูดว่ามงเขาจะบอกว่าแมวอีพวกแมวอย่างนี้ค่ะก็มีครูด้วยที่ไม่ชอบ
โดยบอกว่าเป็นเสนียดค่ะ
การศึกษาตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันยังไม่เข้าทางตัวเอง
พิซซ่านี่คือการทดสอบทั้งระดับประเทศแล้วก็ระดับสากลด้วย
แบบทดสอบมันทำให้ครูครับได้รู้ว่าเด็กเป็นยังไงบางเรื่องที่เด็กไม่เคยบอกกับเราแต่พอมันออกมาเป็นรูปเล่มมาเป็นผลเราจะไม่ฟังก็ไม่ได้เพราะมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นและเด็กส่วนใหญ่ในโรงเรียนคิดแบบนั้นจริงๆ
ถ้าสมมติเราพูดกับอาจารย์โดยตรงผมคิดว่าอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ 100% ครับ
มันทำหน้าที่เป็นกระจกมันจะนำไปสู่ 1 หวังว่าโรงเรียนจะเห็นปัญหาและจะมีความรู้สึกว่าฉันมีปัญหา
มันเป็นความร่วมมือของทุกๆฝ่ายที่อยากให้ทุกๆฝ่ายเห็นความสำคัญของเด็ก
ครูไทยที่ไม่เปลี่ยนเพราะว่าหนึ่งกลัวแปลกแปลกกว่าคนอื่นแต่คนที่กล้าเปลี่ยนแปลว่าเขามีจุดยืนที่มั่นคงไม่สั่นคลอนไปตามแรงของอำนาจ
ครูเป็นสิ่งที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ
หนูว่าคนในสภาเขาก็ไม่รับรู้เลยหรอกค่ะอาจจะไปถึงแต่เขาก็อาจทำเป็นไม่รับรู้ก็ได้